สำหรับหัวข้อเซต มีหน้าที่นะครับสองตัวด้วยกันนะครับ ก็คือเอาไว้ปรับตั้งค่า Ratio Engine นะครับ หรือ Engine Ratio นะครับ แล้วก็ตัว อาร์ อี ที นะครับ ก็คือค่า แรงดึงของลูกกลิ้ง นะครับ ในการที่ในการเริ่ม Start Test ครั้งแรกนะครับ ว่าเราจะให้มีการดึงของลูกกลิ้งเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่ นะครับ ค่าเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ หรือ ศูนย์จุดหก นะครับ แต่ถ้าบางทีที่ท่าน test แล้วนะครับ หรือลูกค้า test แล้วเนี่ย บางทีจังหวะที่เราพับคันเร่งเนี่ย หรือเราเริ่ม test เก็บกราฟเนี่ย มันเกิดการหน่วงของลูกกลิ้งที่มากเกินไปนะครับ เราก็สามารถมาแก้ไขหรือปรับลดค่าตรงนี้ได้นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ Engine Ratio นะครับ เราสามารถตั้งค่า Engine Ratio ได้ สอง วิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือเป็นการกำหนดค่า ratio เข้าไปเลยครับ โดยการกดเพิ่มลดที่ Page Up Page Down นะครับ หากท่านรู้ ratio คร่าวๆ หรืออัตราทดคร่าวๆ ก็สามารถใส่ค่าเข้าไปได้เลยนะครับ ว่าอัตราทดตอนนี้เท่าไหร่ นะครับ หรือกรณีที่เราไม่รู้นะครับ เราก็จะใช้ในการนะครับ สตาร์ทรถนะครับ แล้วก็ดู อาร์ พี เอ็ม ที่ตัวรถนะครับ หรือรอบของเครื่องยนต์นะครับ ใน เกียร์ ratio ที่เราจะ test นะครับ โดยปกติแล้วส่วนใหญ่เราก็จะใช้ อัตราทดหรือ เกียร์รองสุดท้ายนะครับ ของรถรุ่นนั้นๆนะครับ เป็นตัวที่ test แรงม้าสูงสุด นะครับ เพื่อหา maximum power นะครับ เราก็จะใช้เกียร์เกียร์รองสุดท้ายนะครับ เราก็จะไปถึงว่ารถมีอยู่ ห้า เกียร์นะครับ เราก็จะใช้เกียร์สี่นะครับ เวฟสี่เกียร์เราก็ใช้เกียร์สามเราก็ไปอยู่ที่ เกียร์ที่เราจะทำการ test ทดสอบแรงม้านะครับ แล้วก็ปั่นรอบเครื่องนะครับ ให้ได้ สามพัน หรือ ห้าพัน เมื่อรอบเครื่องยนต์ได้ ห้าพัน แล้วนะครับ เราก็ทำการ กดคลิก cal ที่ ห้าพัน นะครับ ตามตัวอย่างนะครับ
กุญแจอยู่ข้างหลัง แป๊บนึงผมว่า ถอดถอดกุญแจมาเลย เอาใส่
ตอนนี้เราจะทำการ test ที่เกียร์สามนะครับ แล้วก็จะ cal ที่ ห้าพัน รอบนะครับ อันนี้ไม่ต้องเอาเนาะ ครับได้เมื่อเราได้รอบเครื่องยนต์ที่ ห้าพัน เราก็คลิกที่ ห้าพัน รอบ นะครับ ที่โปรแกรมที่หน้าจอโปรแกรมของ Dyno
ก่อนนี้ก่อน
ก็จะได้ ห้าพัน รอบนะครับ ก็จะขึ้น ห้าพัน
ขอจังหวะใส่เกียร์ จังหวะใส่เกียร์จังหวะใส่เกียร์ ออกอีกรอบนึง จะบอกเขาเคยเกียร์สามไง ขอขอตั้งแต่ตั้งแต่ N เลย ขอตั้งแต่ N เลย การเยอะ พอแล้ว